สวัสดีค่ะ ไปตลาดมาอยาก รู้ว่าได้ผักอะไร กับข้าวอะไรมาบ้างนะคะ ผักนี่ก็มีเยอะวันนี้นะคะ แม้ตลาด ช่วงนี้ก็ปิดไปนะคะ ตลาดใหญ่บางกะปิ ก็รู้กันว่ามีโควิด เพราะฉะนั้นแล้ว ยังมีตลาดที่เราหาซื้อได้ ก็จะซื้อผักที่จำเป็นนะคะ เพราะหนึ่งอาทิตย์ก็จะไปจ่ายหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะมีผักอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะวันนี้ ใบโหระพานะคะ ใบโหระพาเป็นผักฤทธิ์ร้อนนะคะ ผักที่จะแยกเป็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเนี่ย โดยทั่วไปแล้วผักที่มีสีอ่อนถึงเขียว แล้วก็ไปทางเข้ม ถ้าเข้ม เหลืองส้มแสดแดง ก็จะจัดเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ส่วนผักที่มีใบเขียว เขียวถ้า มีกลิ่นฉุน มีกลิ่นแรงร้อนก็จัดเป็นฤทธิ์ร้อนเหมือนกันนะคะ ส่วนใบ โหระพานี่ก็จัดเป็น ร้อน เพราะว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนนะคะ ตามไปด้วยกะเพรานะคะกะเพรา หน้าตาอย่างนี้นะคะกะเพราก็ฤทธิ์ร้อนนะคะ อันนี้ผักอี ผักอีตูอ๋อไม่ใช่ค่ะใบกะเพรานะคะใบกะเพราใบกะเพรามีสองกรัม อันนี้ใบแมงลักหรือผักอีตูนะคะ ใช้เป็นแกงอ่อม หรือหมกหน่อไม้หรือนึ่งปลา ดับกลิ่นคาวได้ดีนะคะ ส่วนกะเพราเราก็จะเป็นจะเอามาผัด หรือต้มน้ำดื่มก็ได้ค่ะ อันนี้ผักชีผักชีทั่วไปค่ะ เอ่อผักชีใบเลื่อยหรือ อืมผักชีฝรั่งค่ะ ต้นหอมค่ะ อ่าผักคะน้า ผัก ผักคะน้านะคะ จะเอามานึ่ง หรือจะมาผัดน้ำมันงา น้ำมันหอยได้หมดเลยค่ะ อันนี้ผักกาดดอกค่ะ นึ่งใส่ปลานะคะ มีขนมจีน มีดอกแค แกงส้มหรือ ลวก ลวกทานกับน้ำพริกนะคะ แล้วอันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดวันนี้เราจะมีอบตัวอีกแล้ว เราก็เลยต้องซื้อใบมะกรูดมาเพิ่มนะคะ อันนี้มีฟัก ฟักอ่อน ฟักเขียว ฟักเขียวก็เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ เพราะว่าชุ่มชุ่มน้ำ มีสีขาว แล้วก็ จะเป็น เอามาต้ม ต้มทานหรือนึ่งก็ได้ค่ะ แกงส้มยิ่งดีนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้เขาเรียกน้ำเต้าอะค่ะ น้ำเต้า ต้มจิ้มน้ำพริก มะละกอ มะละกอจะส้มตำก็ดี หรือ มะละกอทำเป็นแกงส้มค่ะ แกงส้มใส่กุ้ง แกงส้มปลาก็ได้หมดเลยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าเราจะซื้อประมาณไม่ต้องสุกงอมมากนะคะ เพราะว่าเก็บไว้อีกประมาณสองวันถึงจะทานได้ค่ะ อันนี้เราจะใช้มา เอ่อไว้ปั่น น้ำผักผลไม้ค่ะ บวบนะคะ บวบ บวบแล้วก็ผัดไข่ ต้มจิ้มน้ำพริก หรือนึ่งได้หมดเลยนะคะ มะเขือยาว มะเขือยาวก็ แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด ผัดไข่ หรือ ต้มจิ้มน้ำพริกได้หมดเลยค่ะ ส่วน อ่าอย่างอื่น อ c เซสซอรี่เยอะมากค่ะ วันนี้อันนี้กุ้ง กุ้ง กุ้งหวานนะคะ กุ้งหวาน อ่า อันนี้ หน้างอคอหักปลาทูนึ่งค่ะ แล้วก็ปลา ปลานิลนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ขอดเกล็ด พร้อมที่จะแช่ฟรีซเอาไว้รับประทานนะคะ หนึ่งก็ได้ แกงส้มก็ดีนะคะอันนี้ ตามไปด้วย ปลาดุก เราจะซื้อที่เป็นแพ็ค ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่มาล้างเกลือแช่ แช่เอาไว้แล้วมาขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บเข้าฟรีซนะคะ ส่วนหมูเห็ดเป็ดไก่เราก็ต้องงดทานนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ อืม ต้องคิดหนักนิดนึง ต้อง คัดสรรอาหารที่ ถ้าทานผักผลไม้ได้เยอะๆก็จะดีนะคะ ส่วนเราจะเลือก เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและก็ผัก ไร้สารพิษก็อาจจะมีคุณภาพดีแต่ราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเราใช้วิธีการ พืชผักผลไม้ทั่วไปทานได้ค่ะ เพียงแต่ว่า ขอล้าง หลายๆครั้งแล้วก็แช่เกลือ ก็ปลอดภัยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นำมาฝาก เอ่อ เป็นผักสดผลไม้สด ส่วนจะปรุงเป็นอาหารอย่างไรออกมาหน้าตาแบบไหนจะน่าทานหรือเปล่าไว้นำเสนอในวันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ